สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ผลิตภัณฑ์ไบโอนอกเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซี สามารถป้องกันเชื้อไวรัสทุกชนิดรวมถึงโควิด ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายทางปากได้ และยังฆ่าไวรัสโควิดได้ภายใน 5 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง ตามผลการทดสอบของมหาวิทยาลัยมหิดล มีทั้งแบบชงและแบบฝากด เพียงหมุนกดเขย่า สามารถพกพาไปได้ทุกที่ มีให้เลือกถึง 3 รส รสขิง รสส้ม และรสสับปะรด สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ TPI หาซื้อได้ที่ร้าน TPI New Normal ทุกสาขาทั่วประเทศ สังเกตสัญลักษณ์ TPI New Normal
พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห สิทธิชัยโย สิทธิราโภ สิทธิสุโข ภวันตุเม พุทธองค์ทรงดำรัสไว้ คนเราไซกำเนิดเกิดมานี้ จะลำบากยากไร้หรือได้ดี ก็อยู่ที่ผลกรรมพึงทำมา อย่าโศกเศร้าเสียใจไปใหญ่เรา กรรมของเราทำไว้ใช่ใครอื่น อุตส่าห์ทนผลพับแม้นกรรมเกิน พยายามยืนรับกับเหตุการณ์ มานะทำกรรมใหม่แต่เดี๋ยวนี้ สร้างเหตุกรรมดีปูรากฐาน หนีให้ห่างทางชั่วเจ้าตัวมาร แล้วไม่นานผลกรรมดอกออกกรรมดี เจริญพรญาติโยม อุบาสกอุบาสิกา สาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันภาวนาเข้าพรรษา เราชาวพุทธก็ทราบกันดีว่า วันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พุทธเจ้าทรงแสดงธรรม ปัจจวัตนสูตร ให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าจนพระอัญญาโกณฑัญญะ ให้ดวงตาเห็นธรรมขอเอหิภิกขุสัมปทาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์แรก วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาเป็นวันของพระสงฆ์พระสงฆ์จะต้องจำพรรษาอยู่เป็นที่ทางดูแลเสนาสนะจากการที่ปีหนึ่ง12 เดือนประมาณร่วม9 เดือนสมัยโบราณโบราณจนถึงปัจจุบันที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระที่ประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยท่านก็ถือเป็นข้อธุดงค์วัด ไปปฏิบัติ บุญบำเพ็ญบุญบารมีโปรดสรรพสิ่งสรรพสัตว์และเอาประสบการณ์ที่ในการบำเพ็ญทุกกริยาบถ ในการออกแสวงโมกขธรรมโดยการ เราเรียกว่า เป็นข้อธุดงค์วัดไป ธุดงค์ในป่า ไป สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่น พุทธคยาหรือ ไปดินแดนชมพูทวีปเป็นที่ประสูติพุทธเจ้าบางองค์ก็ไปบำรุงพระพุทธศาสนาคือไปสร้างเสนาสนะส่งเสริม ช่วยเหลือในการ สร้างเสนาสนะในต่างถิ่นเพื่อจะให้จิตมันตื่น พออยู่ในเสนาสนะหรือ วัดวาอารามเดิมที่เคยอยู่บ่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้จิตเนี่ยมันนิ่งมันไม่ตื่น พอไปอยู่ข้างนอกเนี่ยไปเช่นไปป่าไปดงไปธุดงค์วัดเนี่ยทำให้เราได้สัมผัสสมัยโบราณโบราณ ไปนั่งป่าช้าบ้าง ไปนั่งในถ้ำวิเวกบ้างเพื่อให้จิตของเรา ได้รับสภาวะธรรม ปฏิบัติ ที่เกิดจริง เช่นได้ยินเสียง สัตว์ ร้ายหรือสิ่งแปลกๆที่ทำให้จิตใจเนี่ย เกิดความเกรงกลัว เพราะเมื่อกลัว พระบวชใหม่ส่วนมาก แม้กระทั่งเราเหมือนกันที่เคยกลัวเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าที่เราต้องไปให้ลูกศิษย์หรือพระ ที่ดัง ยังไม่บรรลุโมกขธรรมสายปฏิบัติจึงให้ไปทดสอบจิตใจ ให้ไปอยู่สถานที่สัปปายะสถานที่วิเวก แม้กระทั่งบางครั้งไปนั่งอาตมานี่เคยโดนทดสอบไปนั่งเมรุเผาศพ ไปนอนเลยนะที่เขาเจ็บศพ มันจะนอนได้อย่างไรล่ะโยมมันตื่นพอมันตื่นก็ท่องพุทโธเพราะกลัว พุทโธพุทโธพุทโธไม่รู้ผีมีจริงไม่มีจริงไม่รู้แต่เรากลัว เพราะความกลัวก็เลยต้องให้ตั้งใจปฏิบัติ เพราะคนเราเมื่อกลัวตายกลัวเจ็บกลัวหนาวกลัวร้อนนี่ก็ต้องระมัดระวังเพราะมี คาถาที่พุทธเจ้าให้ไว้ ที่พุทธเจ้า ท่านทรงแสดงธรรมไว้ดีแล้วคือประพฤติดีปฏิบัติชอบอยู่ในศีลในธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นแหละคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์คือพุทโธพุทโธหมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้พิจารณาเราคือดินน้ำลมไฟเราเป็นเพียงธาตุ ว่าที่ผีตัวหนึ่งเราตายเราก็ไปเหมือนกันนั่นแหละเราก็ไม่มีร่างกายเราก็มีแต่จิต ท่านก็บอกอย่างนั้น เรามีไม่มีเราก็ไม่รู้แต่ด้วยความกลัวก็เลยมดแมงก็ไม่กล้าฆ่า คิดเรื่องอื่นก็ไม่กล้าคิดกลัวผีจะมาหักคอไม่รู้มีจริงไม่มีจริงเช่นเดียวกับไป ปฏิบัติในทางที่สัพพยะเพราะเราตั้งใจมากๆเดี๋ยวมันทำบ่อยๆมันเป็นนิสัย ตอนที่อาตมาไปธุดงค์อยู่ในป่า แถวสำนัก แสงทองมันก็วิเวกเพราะเวกกลัวก็สวดมนต์เยอะๆไปกราบหลวงปู่พุธท่านก็บอกให้สวดมนต์เยอะๆปฏิบัติมากๆคุยให้น้อยอย่าไปสนใจในทางโลกตัดให้ขาด โดยการไม่พิจารณาถึงทางโลก ให้พิจารณาถึงทางธรรมความเป็นจริงของเราต้องเกิดต้องแก่ต้องตายเราเกิดมาก็เพื่อรอความตาย ในปฏิบัติธรรมอยู่ยังไม่บรรลุพระนิพพาน ถ้าเราอยู่ในศีลในธรรมตายไปก็ขึ้นสู่สวรรค์จะไปกลัวอะไรท่านว่าอย่างนั้น ตายมีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีศีลมีธรรมจะไปกลัวอะไร เพราะท่านพูดอย่างนั้นแล้วก็เกิดความ เชื่อมั่น ทำบ่อยๆมันเป็นนิสัย พอนั่งไปแล้วมันสงบพอจิตสงบมันมีสมถะวิปัสสนา มันเป็นฐานของวิปัสสนานะสมถะเนี่ยใครว่าไม่มีไม่ได้ฌานเนี่ยใครว่าไม่มีไม่สำคัญโอ้สำคัญโยม ถ้าไม่สำคัญนะมีสติอย่างเดียวสติเนี่ยมันเตลิดไปแล้วมันทำยังไงเราเห็นนักบวชหลายคนที่ต้องตาย จากสภาพความเป็นนักบวช ตายในหน้าที่นี้เนี่ยมันมีการตายอยู่สองอย่าง ทางโลกนี่เขาตายด้วยชีวิตที่หาไม่ด้วยการประมาทขับรถหรือกินสุรา ขาดสติยังคิด ก็ทำไมอะไรที่ประมาทมันก็เกิดการตายได้ทุกเวลานั่นตายเพราะธาตุขันธ์ แต่ในภาพเป็นนักบวชเนี่ยตายในภาพสอพักตายในธรรมวินัยคือทำผิดศีลผิดธรรมอย่างร้ายแรง อย่างร้ายแรง คือไม่สามารถที่จะกลับมาได้คือจิตมันตายแล้ว มันตายจากความดี ขัดถลำทำความชั่วสุดท้ายก็ต้องตายจากการเป็นพระ จากกลายเป็นนักบวชทำผิดศีลสะสมเงินทอง ทำผิดวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้พอทำไปบ่อยๆมันเกิดความ เคยชิน เป็นสันดอนจนสันดานมันฝังเข้าไปในจิต อาตมาจึงบอกว่าเมื่อเราปฏิบัติแล้วเรามาวิเคราะห์ แรกๆอาตมาก็เคยผิดพลาดใหญ่โตเลยคือเรื่องการซื้อหวย พอเพิ่งซื้อเข้าไปเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเวลาเห็นจริงๆมันก็ถูกนะ บอกญาติโยมไม่เคยพลาดก็ถูกอยู่เลยจนมีครั้งหนึ่งเกิด สภาวะญาติโยมท่านหนึ่งเคยรับปากที่จะทำให้จ่ายค่าทำศาลา พอถึงเวลาเขาไม่ทำที่ชัยภูมิ ศาลาลงฉัน เราก็จ้างซื้อของก็ไปเซ็นเขามา ค่าจ้างค่าช่างก็ติดเขาก็ทวง ทำยังไงเนาะ ก็เลยอธิษฐานจิต มันก็เลยเห็นเลขขึ้นมาก็ไปบอกโทรบอกญาติโยมที่นับถือกันเป็นคนมีชื่อเสียงที่ภูเก็ตก็ไม่เคยซื้อกับเขาหรอกก็บอกเขาไป200แต่เขาเข้าใจไปยินว่า 2,000 บอกเขา2ตัว500แต่เขาไปซื้อ 5,000 ถูกตรงๆเลยทั้ง2ตัวทั้ง3ตัว ได้เป็นล้านพอเป็นล้านเสร็จมันก็เกิดเราก็ไปทำบุญหนุนทานก็เกิดช่วงหลังมาญาติโยมท่านนั้น ก็ ซื้อท่านก็ถูกด้วยท่านก็เลยเก็บปัจจัยของท่านส่วนหนึ่งที่ถูกเอาไว้ให้ และท่านก็บอกไม่ถวายหมดหรอกเผื่อวันหน้าอาจารย์เห็นเลขจะได้บอกผม เราหลังจากนั้นก็เกิดอัตตาทิฏฐิเชื่อมั่นตัวเองแต่ในสิ่งที่ผิดนะ เพราะตอนนั้นบวชได้ 6-7 พรรษา เชื่อมั่นว่าเราไม่ต้องไปบอกบุญญาติโยมหรอกเราอธิษฐานจิตเห็นแล้วก็ไปให้ญาติโยมซื้อแล้วมาสร้าง มันก็ได้อยู่ครั้งสองครั้งแต่ครั้งที่3ที่4นี่อาจารย์นิมิตเห็นครูบาอาจารย์โดยญาณ นิมิตนะคล้ายๆฝันเห็นพระที่อาจารย์นับถือท่านมาบอกว่าอย่าทำอย่างนี้เลยลูกเราผิดนะเป็นครั้งเป็นคราวได้เมื่อขอบริจาคจากพวก เทพเทวดาแต่หลังจากนั้นทำมันจะผิดวินัย จนไปเข้าหูท่านประชัย ทราบข่าว ก็โทรมาบอกทำไม ไปทำไมต้องเป็นพระต้องไปเลยเล่าให้ท่านฟัง หลังมาเราก็หยุดนะไม่เอาอันใดที่ผิดเราหยุดมันซะมันก็หยุดคนบอกว่าต้องผิดแล้วไม่สามารถกลับตัวมันพูดอย่างนั้นมันไปปลาหน้าเหมือนศาสนาอื่นนะพอผิดไปอาบไปต้องไป อย่างเช่นศาสนาคริสต์นี่ถ้าสำนึกผิดแล้วก็ให้ไปล้างบาป ไปกล่าวคำที่ตัวเองผิดแล้วก็อย่าไปทำมัน แต่ศาสนาพุทธนี่มีคนไปตราหน้าว่าพระทำผิดอย่างนี้เราไม่สามารถองคุลิมานฆ่าคนตั้ง900ทำไมเป็นอรหันต์ได้ เราไม่ได้ฆ่าคนขนาดนั้นไม่ได้ทำชั่วขนาดนั้นถ้าเราหยุดนะ พอหยุดปุ๊บนี่เป็นความดีในชั้นต้น ทำดีคือเป็นความดีในชั้นกลางนะ บางคนไม่ยอมทำหยุดไม่หยุดคิดว่าตัวเองทำมาเยอะตัวเองมีอำนาจมีบารมีบางคนมีตำแหน่งใหญ่โตนะ เป็นจอมทรราชบางคนเป็นฆ่าคนมากมายเพราะมีอำนาจมีตำแหน่งใหญ่โตเช่นผู้นำซัดดัมฮุสเซนอย่างนี้หรือผู้นำบางประเทศ ดังนั้นผู้นำที่สุดท้ายที่เราเห็นที่โหดร้ายคนหนึ่งเนี่ยนะของประเทศยิวเนี่ยก็เหมือนกัน ท่านยิวฮูนี่ก็เป็นยังมีชีวิตอยู่ดี ฆ่าคนอย่างคนปาเลสไตน์ 5-6 หมื่นคนเนี่ยแบบเขาสั่งฆ่าได้แบบ ไม่สะทกสะท้านอย่างพวกอย่างเช่นฮิตเลอร์อย่างนี้ใช่ไหม ทั้งที่เขามีโอกาสสร้างความดีสร้างกุศลให้กับมนุษย์โลกให้สรรพสิ่งสรรพสัตว์แต่เขากลับไปทำลายคนอื่น เช่นเดียวกับพระ หรือผู้เคยเป็นพระแล้วกันอย่าไปว่าท่านเถอะอาตมาไม่อยากว่าหรอกบอก อาตมาว่าดวงใจของท่าน ทุกคน ถ้าเราพลั้งพลาดเนี่ยมีโอกาสถ้าเราไม่ถือศีลปฏิบัติธรรมไม่สำนึกกับตัวกับใจนะตายหมด ในพระสงฆ์นี่เขาเรียกว่าตายในจิตใจที่มันตายด้วยศีลด้วยธรรม เหมือนคนตาบอดใช่ไหมมันบอดตาเนื้อนี่มันยังดีนะ หูได้ยินอยู่แต่ถ้าบอดตาในหรือใจมันบอดแล้วมันปิดบังผิดชอบชั่วดีแล้วเนี่ย มันไม่เห็นหรอกโยม การสะสมเงินทองเนี่ยเงินเนี่ยจะไม่มีสะสมจริงๆ คนที่มารู้สัมผัสอยู่ด้วยกันจริงๆไปข่าวลอยมาทางนั้นนะว่ามีเงินเป็นร้อยล้านไม่มีหรอกโยม ไอ้100 บาทนี่จริงแม้แต่คดีรัฐมนตรีคนหนึ่งมากระทรวงมหาดไทยเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณแล้วกันเอ่ยถึงนิดหนึ่ง ท่านเคยจัดรายการทีวีกับอาตมา ท่านมีคนบอกว่าท่านมาถวายใจผ่าดำเป็น100 ล้าน ถวาย10,000 เดียวที่ไทยถวายได้สูงสุดแค่นั้นไม่งั้นไม่เคยได้เลย แล้วก็มีคนกล่าวร้ายป้ายสีต่างๆนานา จนทำให้คนหลายคนเข้าใจผิดมาขอหยิบยืมเงินแล้วอาจารย์ไม่ให้โกรธอาตมามาก แล้วอาตมาไปใช้ทำไมไปใช้อะไรไม่มีไปตรวจสอบได้ไม่มีสมบัติส่วนตัวสมบัติส่วนตัวมีที่มีทาง วังน้ำเขียวก็ขายไปแล้ว40 กว่าไร่ ชัยภูมิก็ขายไปแล้ว 70-80 ไร่ ขายมาสร้างวัดอาจารย์สร้างสำนักเนี่ย5 แห่งนะ เอาปัจจัยแบบไหนบางคนครับแต่ทุกวันนี้ก็ได้การดูแลค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางจากท่านปัจจัยบริจาค ถ้าไม่ก็ไม่ค่อยได้รับปัจจัยทั่วไปไม่รับเลย ทำเขาก็เลยเข้าใจว่ามีเงินเยอะที่ไม่รับเนี่ยเพราะว่ามันทำเสร็จแล้วบางส่วน ถ้าเราไปรับอย่างนั้นมันก็เข้าทางอีกหาว่า ก็เลยให้พระผู้น้อยคนบรรโมหงมหาหรือพระลูกวัดไปดำเนินการไป ก็หาว่ามีตังค์นะไม่รับหรอกสังฆทานไม่รับไม่ใช่รับแต่ก็ต้องให้เป็นวันสำคัญเช่นวันพระวันอะไรอย่างนี้ แต่ทั่วไปเนี่ยอาตมา ก็บอกตรงๆนะไม่ได้มีไม่ได้สะสม มันคือเรามาวิเคราะห์โยม พระสงฆ์เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ พระสงฆ์เป็นนักวิจัยนะ พระสงฆ์นี่เป็นนักใช้ปัญญานะ เราเป็นนักบวชเรายังไม่บรรลุพระอรหันต์เราต้องไปเก็บประสบการณ์เลยเอ๊ะทำไมพระเพื่อนเรามิตรสหายเราครูบาอาจารย์หรือพระที่อายุมากกว่าเราหลายองค์หลายร้อยองค์ต้องสึก บางทีนับถือกันเรียนจบเก่งมากบางองค์เก่งมากเป็นอุปัชฌาย์เป็นเจ้าคณะมีรายได้อุปัชฌาย์เนี่ยท่านเคยเล่าให้ฟัง ท่านเคย ไปเป็นอุปัชฌาย์มาลูกมหาเศรษฐีเนี่ย บางงานเนี่ยถวายท่านหลังจากเขาทำบุญเสร็จนะเขาได้เป็นล้านเขาถวายท่านหมดเลยล้านเป็นล้านท่านเราเคยเล่าให้ฟัง โอ้ขนาดได้เหรออาจารย์โอ้ช่วงหลังท่านมีปัจจัยมาก ท่านอยู่ที่วัดเก่าแล้วท่านก็สร้างมาแต่ท่านก็ไม่ได้สร้างอย่างอาตมาเนี่ยเป็นวัดที่สร้างขึ้นมาใหม่เองสำนักแต่ละแห่ง มีก็สร้างหมดได้การประทำเรื่องปูนและวัสดุก่อสร้างให้ท่านไปใช้ แต่ของท่านช่วงหลังมีแล้วก็อาจจะสับสะสม ไม่นานก็มีสีกามารู้จัก หลังจากนั้นอีก 4-5 ปีท่านก็สึก ไปได้แค่ปีเดียวสุดท้ายได้กล่าวว่ากลับมาบวชหมด ทั้งเงินทองหลายสิบล้าน ก็เลยโยม เรื่องอย่างนี้เนี่ย อาตมาจึงบอกว่า ถ้าเราโมกขธรรมที่ว่านี่คือจิตเข้าสู่องค์ฌาน บางคนบอกว่าโอ้ไม่จำเป็นหรอกฌานไม่สำคัญอาจารย์เห็นนักเทศบางองค์ เป็นเดี๋ยวนี้เป็นเจ้าคุณแล้ว ไม่เคยมีอคติต่อท่านแต่ท่านพูดเนี่ยบางครั้ง พระไม่จำเป็นต้องรับปัจจัยอ้าวไปไหนพระหนุ่มใหม่ๆที่ท่านบวชพระนักศึกษา การก่อสร้างต้องไม่ถวายท่านแล้วท่านจะไปใช้อะไร แต่เขาห้ามสะสมแต่ท่านมีมูลนิธิ มีปัจจัยสะสม ถวายบอกว่าถวายเป็นตั๋วแรกนะพอถึงไปก่อนไหนแล้วปัจจัยอยู่ไหน มันก็แค่เล่นปาหี เอาความเป็นจริงต้องแยกแยะพระบ้านนอกในค่าน้ำค่าไฟแทบจะไม่มี พระบางองค์ลำบากนะที่ท่านปฏิบัติและท่านตั้งใจอุทิศตนเนี่ยเพื่อศาสนาจริงๆแต่พระบางองค์พอมีเงินมาก พอมีลูกศิษย์บริวารมากมีมูลนิธิมีเงินใหญ่โตห้ามรับปัจจัยแต่ที่ไหนได้นู่นให้เขาไปเขียนเช็คเข้า ถามหลังจากเสร็จงานถาม เงินอยู่ไหนปัจจัยอยู่ไหน และเอามาใช้ส่วนตัวทั้งนั้น บางองค์ก็ไปใช้ส่วนรวมก็ไม่เป็นไร ดังนั้นท่านทั้งหลาย คนเราถ้าพลาดอยู่ในความประมาทถ้าเป็นทางโลกก็เป็นทหารออกไปตามชายแดนระมัดระวังโดนกับระเบิดตายพระสงฆ์องค์เจ้า เข้าพรรษาท่านจึงให้ดูแลเสนาสนะ อยู่เป็นที่เป็นทางช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน ไม่พุทธกาลเนี่ยพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยเดินไม่ได้ใช้เส้นทางมีเดินเหยียบ พืชสวนไรนาทำให้พืชผล การเกษตรของญาติโยมสับการเสียหายพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะ ก็คงจะลำบาก ในการอยู่อาศัยการอยู่ในป่าในดง การเที่ยวไปเหยียบย่ำไร่สวนไร่นาก็เลยบัญญัติว่าเข้าพรรษาหน้าฝน3 เดือนให้พระสงฆ์อยู่เป็นที่เป็นทาง ไปไหนได้ห้ามเกิน7 วันสังฆะไปถ้ามีความจำเป็นในเรื่อง ศาสนา ไปเยี่ยมญาติป่วย หรือมีภัย อุทกภัยหรือภัยหรือโรคระบาดอะไรอย่างนี้ท่านก็ให้ไปได้แต่ห้ามเกิน7 วัน ถ้างั้นจะไม่ได้อานิสงส์ของเข้าพรรษา ดูแลเสนาศึกษาทำวินัยทบทวนข้อวัดปฏิบัติ อยู่เป็นที่เป็นทาง เพื่อไม่ได้ ให้ญาติโยมที่ท่านมีสวนไร่นาต้องรับการเสียหายจากการเหยียบย่ำของพระภิกษุสงฆ์ อีกในหนึ่งให้มาดูเรา พลาดไม่ได้หรอกโยม พระที่ยังไม่เป็นลูกอรหันต์พระก็คือคน พระคนมีกิเลสไหมมี เราไปปฏิบัติเพื่ออะไรโยม เพื่อควบคุมกิเลส จุดมุ่งหมายปลายทางถึงบางคนก็ไม่ถึงเห็นไหมนักมวยบางคนยังไม่ได้แชมป์เลยต่อยมาหลายสิบปี บางคนก็โดนน็อก บางคนก็รักษาสภาพตัวเอง เป็นแชมป์ หรือ จบ แบบสง่าผ่าเผย โดยการได้รับแชมป์แล้วก็ วาง คือเขาเรียกว่าแขวนนวม บรรลุโมกไปเลยบางคนก็โดนน็อกกลางอากาศ ด้วยกิเลสตัณหาอุปาทานอุปมาปไมยโยม อาตมาเหมือนกันไม่เคยประมาท บอกญาติโยมหลายคนถ้าอาตมาทำผิดไม่ต้องเมตตาอาตมานะ เอาโทษให้ถึงที่สุด เป็นใหญ่เป็นโตเป็นตำรวจไม่ต้องเมตตาแต่ถ้าอาตมาไม่ผิดไม่รับความเป็นธรรม ก็ช่วยเหลือหน่อย ฉะนั้นท่านทั้งหลาย วันนี้เป็นวันสำคัญวันอาสาฬหะอาตมาก็บิณฑบาตนะ เพราะมีญาติโยมส่วนหนึ่ง เขาก็จะมารับศีล เขาก็จะมาถวายภัตตาหารที่วัด ถวายธูปเทียนอีกส่วนหนึ่งเขาไม่สะดวก เพราะทำวินัยนี่เราต้องไปโปรดญาติโยม อาตมาก็เดินทางไปโปรด สุดท้ายก็มาดูแลเสนาต้นไม้รดน้ำต้นไม้ ให้อาหารปลาให้อาหารสุนัข มันออกลูก17ตัว2คอกคอกหนึ่ง12คอกหนึ่ง5แล้วก็ดูแลต้นไม้ ทำจิตให้ผ่องใส แล้วอาหารรับเสร็จก็นำมาทานอาหารก็ต้องมาทานเวลาเดียว ตอนเช้าก็สวดมนต์เจริญกรรมฐานตั้งแต่4 ตี 4:30 6 โมงก็เดินบิณฑบาต ตอนเย็นก็สวดมนต์2 ทุ่มบางวันก็ เที่ยงคืนตี 1เขาว่ากันไปนอนตอนคืนก็นอน2ช่วง ช่วงละ2 ชั่วโมง กลางวันก็พักนิดหน่อย เพราะว่า ถ้าไม่พักแล้วความดันมันจะขึ้น ตอนนี้สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่อาตมาอยากบอกญาติโยมนะ อาตมาร่างกายเป็นเกือบปกติ จากเดิมเนี่ยที่เคยเข้ามารับทานยาเบาหวานความดันไขมัน เมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว อาตมาเนี่ย เบาหวานเนี่ย เคยถึงเกือบ180นะ160 170 150ดีสุดคือ150แต่ตอนนี้เบาหวานเหลือ130 138เบาหวานเหลือ138ความดันเนี่ยปกติไม่เคยลงเลย160 170 180 200ตอนนี้เหลือ130กว่าเศษๆนะ ระบบปอดระบบไตระบบเลือดไขมันเกือบปกติ คุณหมอก็บอกถามว่าเอ๊ะไปทำอะไรมาก็บอกว่าทานมะเขือพวง นะอาจารย์จะถ่ายไว้เขือพวงเนี่ยอาจารย์ทานมาเกือบ4 เดือนแล้ว ทาน หลัง ทานเวลาเราทานข้าว วันหนึ่งอย่าให้ต่ำกว่า8 เม็ด 7 เม็ด แต่อาจารย์ก็ทานมากกว่านั้น10 กว่าเม็ดเพราะปลูกเอง บางถ้าเรามีต้นหนึ่งปลูกเสร็จแล้วก็ตัดชำก็ได้ ชำอาทิตย์หนึ่งเอาใส่ขวดใส่น้ำไว้เดี๋ยวมันออกราก อาจารย์ไม่ได้ใช้เคมีเลยไม่ได้ใช้ยาเลยแต่ใช้ปุ๋ยของ TPI ปุ๋ยทำค้างคาวปุ๋ยฮูมิกถ้าฉีดทางใบก็ปุ๋ยแอนโกนิก ฉีดทางใบเร่งดอกเร่งอะไรนิดหน่อยแล้วกัน แมลงก็น้ำส้มคนไม้ เพราะเราบริโภคเองเนี่ยเราไปฉีดยาเคมีมันก็ฆ่าตัวเองทางอ้อม ตอนนี้อาตมามีเมล็ดพันธุ์ นะมีเมล็ดพันธุ์เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรของคุณบอยไปในแฟนรายการ โทรเข้ามาให้วันเช่นวันเสาร์เนี่ยให้4วันอาทิตย์ก็ให้4ท่าน จะขอเมล็ดพันธุ์และของที่อยู่มา เดี๋ยวค่าส่งไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งไปให้ นะแต่มีข้อแม้ว่าท่านทั้งหลาย บอกว่าเคยใช้ผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยของ TPI นะ ต้องใช้ตัวไหนก็ได้แล้วก็ถ่าย ยืนยันถ่ายไอ้ตัวนั้นมาถ่าย ฉลากมา ว่าเป็นแฟนรายการแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ TPI ก็จะพร้อมจะแจกให้ เอาไปปลูกเถอะโยมนะไปปลูกใส่กระถางก็ได้ เอาไปทานทุกวันปลูกสัก 2-3 กระถาง นะก็ได้ทานแล้วรดน้ำ เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์มากพิสูจน์ได้นะอาจารย์จะอยากบอกบุญ บอกวิทยาทานแต่ญาติโยมวันนี้ก่อนจบรายการ ก็ต้องขออนุโมทนาท่านป่าชัยเรียวไพรัตน์ ที่เอื้อเฟื้อสนับสนุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างสนับสนุนการค่าน้ำค่าไฟ นั้นคนเราเกิดมานะท่านนะ ทำดีเถอะเข้าพรรษาแล้วเลิกเหล้าเลิกยาเลิกสิ่งไม่ดีก็หยุด ปฏิบัติเช่นพระสงฆ์องค์เจ้าก็บำเพ็ญปฏิบัติดูข้อวัดปฏิบัติทบทวนตัวเอง ว่าสิ่งที่เราทำมาอันใดไม่ควรก็ละเสียอันใดที่ควรก็ทำต่อไป อย่าไปอาฆาตพยาบาทเริ่มต้น แก้ไขปรับปรุงเห็นบุคคลที่เขา ล้ม จากศีลจากธรรมเขาก็ได้รับบทเรียนได้รับโทษได้รับภัย โดนประหารทั้งโลกนี้และโลกหน้า และเป็นบาปเป็นกรรม ฉะนั้นอย่าทำเลยนะนักบวชทั้งหลายก็อย่าไปทำเลยเป็นญาติโยมทุกท่านอันไหนที่ไม่ดีอันไหนที่เป็นบาปเป็นกรรม ก็อย่าทำเลย เวรระงับด้วยการไม่จองเวรให้อภัยกันอโหสิกรรม คนไหนดีก็คบคนไหนไม่ดีก็อยู่ถอยห่างๆอันไหนไม่ดีก็ละอันไหนดีก็ทำต่อไป นี่ก็จบรายการธรรมะจะสวดแผ่เมตตา เป็นสิริมงคลท่านชมญาติโยมในวันนี้ ปวงสัตว์ทุกหมู่มีประมาณจงมีส่วนบุญมนุอย่าผลนั้นข้ากระทำในการบรรดล และได้กระทำนาบุพการเราได้เป็นที่ปิยทรงคุณคือบิดา มาต้องเป็นประธานทั้งที่ข้าได้ประสบพบพาน ทั้งผู้ที่ข้ามีเคยพบเห็นทั้งเราเป็นกลาง มิใช่ชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวรทุสัตว์ในวัฏโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิสามสถานโดยกำเนิดสีและมีขนาดหนึ่งอันสีมีประมาณท่องเที่ยวในภพพิเศษโอฬารภพน้อยกันดารก็ดูจากการเราได้รู้กุศล กายเรานั้นในหมู่ธนาบนันส่วนบุญกายที่ไม่รู้พังโงเทวันนุกูลประการให้สัตว์ทั้งหลายประจักษ์ส่วนบุญ คิดคุณระโมทนามีคารพระโมทนาประสานทวารบุญค่าประสานประสีประสงค์ข้อจงสรรพสัตว์ นิราชจากเวรชีพเป็นสุขี มีทนงถึงบทเกษม ที่สารโดยตรงมานิพพานองสงบสงัด ความปรารถนาประชาทุกหมู่จงดีงามโดยวิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจัดสมบูรณ์ผลพาดจรัญเจริญเจริญพร
เครื่องดื่มโปรไวต้ามีคุณภาพเหมือนโยเกิร์ต เพราะมีจุลินทรีย์โปรไบโอติกในเม็ดบีช มีวิตามินซี B3 B5 B6 ช่วยย่อยอาหาร และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เก็บได้โดยไม่ต้องแช่เย็น อยู่ได้นานถึง 8 เดือน